สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้จะมา พาวัดตัวนะคะทุกคน วิธีวัดตัว เพื่อสร้างแพทเทิร์น ตัดเสื้อผ้า นะคะทุกคน มีดังนี้นะคะเริ่มกันเลยจ้า นี่นะคะ วิธีวัดตัวนะคะ เพื่อตัดเสื้อผ้านะคะ เพื่อสร้างแพทเทิร์นนะคะทุกคนเนาะ เริ่มกันเลย หลังคอถึงเอวนี่คือแผ่นหน้านะทุกคนแผ่นหน้านะคะ แผ่นข้างแผ่นข้าง นี่ก็แผ่นข้าง นี่คือแผ่นหลังนะคะด้านหลังของคนนะคะ หลังคอถึงเอวก็ตรงนี้นะคะ หลังคอถึงเอวนะคะ เวลาเราวัดตัวนะคะทุกคนเราจะเอา สายวัด ผูกไว้ตรงเอวเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะเราก็จะวัดตามสายวัดนะคะ คอถึงเอวให้ถึงตรงเอวนะคะ คอถึงพื้นก็จากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ทีนี้เริ่มมาแผ่นหน้านะคะ แผ่นหน้าตรงนี้นะคะ นี่คือด้านหน้าของมนุษย์นะคะ คอหน้าถึงเอวนะคะคอหน้าถึงเอวนะคะ คอหน้าถึงเอวเอวถึงพื้นนะคะเอวถึงพื้น เราจะวัดสองระยะเนาะ กองฟอนะคะกองฟอก็คือตรงนี้ค่ะทุกคน หมายเลข5กองฟอวัดจากนี้มานี่นะคะ หรือวัดอ้อมไปข้างหลังก็ได้นะคะทุกคนมาถึงนี้นะคะ มาถึงเส้นเอวนะคะ วัดอ้อมตรงคอมาถึงเส้นเอวเลยนะคะก็ได้ค่ะหรือวัดจาก ไหล่ลงมาตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนเนาะ กองฟอนะคะ5กองฟอเนาะ6ข้างยาวก็นี่นะข้างยาวลงมาวัดจากเอวลงมานะคะทุกคน ข้างยาวนะคะ7คอถึงทรง7คอถึงทรงนะคะนี่ค่ะ คอตรงนี้นะคะถึงทรงทรงนี้คือตรงหน้าอกยอดอกนะคะยอดหน้าอกของเรานะคะ ตรงหัวนมนั่นนะคะ ยอดอกคอถึงทรงแล้วนะคะอกห่างอกห่าง อกห่างแล้วก็จะวัดจากยอดอกทางนี้มาทางนี้นะคะ ยอดอกข้างนี้มาทางนี้นะคะ รอบอกรอบอกคือเส้นนี้นะคะเส้นเลข9นี่ค่ะวัดรอบอกเลยนะคะอ้อมไปข้างหลังเลยนะ วัดรอบอกเลยนะคะ รอบเอวก็เส้นนี้นะคะรอบเอวค่ะทุกคนรอบเอวนะคะตรงนี้ค่ะ รอบเอวนะคะทุกคนรอบเอวนะคะ รอบเอวรอบสะโพกเล็กนะคะรอบสะโพกเล็กตรงนี้นะคะ รอบสะโพกใหญ่ตรงนี้นะคะทุกคนรอบสะโพกใหญ่คือหมายเลข12รอบคอหมายเลข13นะคะรอบคอตรงนี้นะคะรอบคอเลยนะคะตรงนี้ รอบคอนะคะคือวัดรอบคอนะคะ หมายเลข14บ่าหลังนะคะบ่าหลังบ่าหลังก็จะมาแผ่นหลังนะคะนี่ค่ะ บ่าหลังจากนี่ถึงนี่นะคะทุกคน เวลาวัดนะคะ หมายเลข15นะคะ หมายเลข15บ่าหน้านะทุกคนนี่ค่ะบ่าหน้านะคะบ่าหน้าค่ะทุกคนบ่าหน้า ตรงนี้คือบ่าหน้าวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ เส้นบ่าหน้านะคะไหล่วัดจากตรงนี้มาถึงแขนนะคะ คอถึงแขนนะคะ ไหล่ถึงศอกก็จะมาตัวนี้นะคะไหล่ถึงศอกนะคะเวลาวัดแขนให้งอแขนนิดหน่อยนะคะทุกคนเนาะ ให้งอแขนนิดหน่อยนะคะ ไหล่ถึงศอกไหล่ถึงข้อมือตรงนี้นะคะไหล่ถึงข้อมือก็จะมาถึงนี่นะคะทุกคน ไหล่ถึงข้อมือเสร็จ ใต้แขนก็คือรอบต้นแขนนี่นะคะรอบรักแร้นะคะทุกคน รอบรักแร้ลำแขนลำแขนก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะหมายเลข20นี่ รอบลำแขนนะทุกคนเนาะ รอบข้อศอกก็จะเป็นตรงนี้งอข้อศอกค่อยวัดนะคะ รอบข้อมือนะคะตรงนี้ก็เป็นรอบข้อมือเนาะทุกคนวัดรอบเลยนะคะ วัดรอบข้อมือนี่ค่ะ ก็มีแค่นี้เนาะค่ะการวัดตัวเนาะ ถึงวัดรอบข้อมือก็จบนะทุกคนเนาะอันนี้คือแผ่นหลังนะคะทุกคนด้านหลังของคนด้านข้าง อันนี้การวัดแขนนะคะ อันนี้ก็ด้านข้างนะคะวัดแขนลงมานี่นะคะ อันนี้คือแผ่นหน้าเนาะทุกคนแผ่นหน้า คือแผ่นหน้านะคะทุกคนเนาะ เข้าใจตามนี้เนาะทุกคนเนาะการวัดตัวเพื่อสร้างแพทเทิร์น ตัด เสื้อผ้านะคะอันนี้คือตัดเสื้อ นะคะตัดเสื้อ นี่นะคะนี่นะคะการวัดตัวนะคะ วิธีวัดตัวเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ